นับว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าสุดช็อกเลยทีเดียวนะครับ เมื่อล่าสุดมีรายงานว่าหวานเจี๊ยบเน็ตไอดอลสาวชื่อดังนะครับ หรือว่านางสาวธมนวันวัย ยี่สิบสาม ปี ได้ถูกพบนอนเสียชีวิตนะครับ ภายในคอนโดหรูแห่งหนึ่งในซอยประชาอุทิศ ยี่สิบสี่ ถนนประชาอุทิศ เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร และนอกจากนี้นะครับ ทางด้านของแฟนหนุ่มของเน็ตไอดอลสาวรายนี้ก็ได้มีรายงานด้วยว่า เจ้าตัวก็ได้ปลิดชีพตนเองตามนะครับ ภายในห้องพักคอนโดมิเนียมย่านสนามบินน้ำ โดยทางด้านของเพื่อนของสาวหวานเจี๊ยบเน็ตไอดอลรายนี้นะครับ ที่เป็นคนที่ได้ไปพบร่างนะครับ ก็ได้เล่าว่าปกติสาวหวานเจี๊ยบนะครับ มักจะออนไลน์บนโซเชียลตลอดเวลา แต่มาผิดสังเกตนะครับ เมื่อเธอนั้นได้ออฟไลน์ไปนานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงได้มาหาที่ห้องนะครับ ก็ได้พบกับร่างไร้วิญญาณของเธอ ขณะที่ภายในห้องนะครับ ก็พบข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมด และล่าสุดนะครับ หลังจากที่ได้เข้าไปตรวจสอบในช่องทางโซเชียลมีเดียของสาวหวานเจี๊ยบเน็ตไอดอลนะครับ ก็ได้เข้าไปพบกับโพสต์สุดท้ายของเธอนะครับ ที่เธอได้แพ็คสินค้าไปอย่างเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับพิมพ์ข้อความระบุไว้ด้วยว่าส่งของกันครับ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีเพื่อนสนิทของเธอนั้นเข้ามาพิมพ์ตอบกลับด้วยว่า ฉันให้ความขยันเธอเป็น number one ส่วนทางด้านของโลกออนไลน์นะครับ ต่างก็เข้ามาไว้อาลัยกับการจากไปของเธอแบบกระทันหันในครั้งนี้ และนอกจากโพสต์การแพ็คสินค้าดังกล่าวนะครับ ก็ยังได้พบอีกว่าสาวหวานเจี๊ยบเน็ตไอดอลนะครับ เธอก็ยังได้แชร์ข้อความซึ่งเป็นข้อความของคนดังในโซเชียลนะครับ ที่โพสต์ข้อความไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับว่าขับรถให้เป็นกินข้าวคนเดียวให้ได้ เที่ยวคนเดียวบ้าง นอนคนเดียวให้ชิน ทำงานให้เต็มที่ หาเงินให้เยอะๆ จะโสดหรือมีคู่ก็จะเป็นคนที่มีจุดยืนและมีคุณค่า โดยสาวหวานเจี๊ยบเน็ตไอดอลนะครับ เธอก็ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบสอง นาทีนะครับ หรือว่าก่อนเกิดเหตุเพียงแค่ สอง วันเท่านั้น และสำหรับสาวหวานเจี๊ยบเน็ตไอดอลนะครับ หรือว่าคุณธมนวัน หรือที่รู้จักกันในวงการดีเจนะครับ ชื่อว่าดีเจหวานเจี๊ยบ เป็นดีเจเปิดเพลงแนว อี ดี เอ็ม นะครับ ต่างๆ ทั้งเพลงฮิต เพลงแดนซ์ แล้วก็ด้วยความน่ารักที่มาพร้อมกับความเซ็กซี่นะครับ เกินพิกัดของเธอ ทำให้เธอมีผู้ติดตามใน Facebook มากกว่า หนึ่งแสน คน และมีผู้ติดตามในช่องทาง TikTok นะครับ มากกว่า สองแสน คนเลยทีเดียว และนอกจากเธอจะรับหน้าที่เป็นดีเจสาวสุดสวยแล้วนะครับ สาวหวานเจี๊ยบเน็ตไอดอล เธอก็ยังเป็นเจ้าของธุรกิจแบรนด์ดังนะครับ อย่างแบรนด์จูออร่า ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะครับ อีกทั้งยังทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ด้านความงามต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสบู่สครับผิวนะครับ รวมถึงเซรั่มบำรุงผิวอีกด้วยครับ และสำหรับชีวิตส่วนตัวนะครับ สาวหวานเจี๊ยบเธอก็ได้คบหาดูใจกับแฟนหนุ่มนะครับ ก่อนเสียชีวิตในวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับ จากการตรวจสอบก็ได้พบว่าสาวหวานเจี๊ยบเป็นเน็ตไอดอลที่เป็นที่รักของเพื่อนๆ แล้วก็คนสนิทอย่างมากนะครับ เนื่องจากมีผู้เข้ามาคอมเมนต์ไว้อาลัยจากการจากไปของเธอเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ และอย่างไรก็ตามนะครับ ทางทีมข่าวไทยนิวส์บันเทิงเนี่ยก็ต้องขอร่วมไว้อาลัยกับการจากไปของสาวหวานเจี๊ยบเน็ตไอดอล แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของสาวหวานเจี๊ยบเน็ตไอดอลมาณที่นี้ด้วยนะครับ